สวัสดีค่ะทุกคนกับช่องเมษาแฟมิลี่ และในวันนี้นะคะเราอยู่ใน map Brookhaven RP ตามหาคนไทย EP 1 นะคะ เนี่ยเปิดมาเราก็เจอเลยเนาะนี่มารุมกันตรงนี้ สองคน <laughs> ทุกคนสองคนนะคะสองคน มาดูกันว่าในวันนี้นะคะ เราจะเจอสักกี่คนและจะมีคนด่าเราไหมไปดูกันเลย ไป นี่นะคะทุกคนแล้วก็มา นี่นะคะทุกคนเราจะลองพิมพ์สวัสดีกันค่ะ นี่นะคะทุกคนเราก็สวัสดีเขาไปเลย สวัสดีค่ะ คนนี้เป็นคนอังกฤษนะคะ แต่ว่าเขาใช่คนไทยกันหรือเปล่า สวัสดีค่ะ คนนี้ว่าไง เอา เขาอ่านข้อความเราไม่ทันหรือเปล่า เอามาอีกรอบสองอ่ะ อันนี้รอบที่สองนะคะ สวัสดีค่ะ เขามีท่าทีที่นิ่งมากๆ ทุกคนนิ่งมากๆ ตอบฉันหน่อย เขาไม่ตอบเราเลย เย้ มีคนตอบแล้ว เราลองถามเขากันว่า ทำอะไรดี ไม่รู้อ่ะ ถ้าชวนเขาไปถ่ายคลิปนะคะ แล้วก็ อันนี้กัน ทุกคนเขาตอบเราว่าไม่รู้นะคะ เพราะว่า เราชวนเขาไปแบบว่าไปถ่ายคลิปด้วยกัน แต่ว่าเขาตอบว่า ไม่รู้ ถ่ายรูปหรอคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ลองถามอีกรอบ โอเคก็ถามเขาไป ที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คนนี้คือน่ารักมากๆเลย ชื่อว่าอะไรไม่รู้เดี๋ยวว่ายังไม่ได้ถามชื่อของเขาเลย เย้ ทุกคนเขาบอกว่า สนับสนุน แต่ว่าตาเรา มันเกิดอะไรขึ้น ตลกตาตัวเองแล้วหนึ่ง ไปงั้นเดี๋ยวเราเนี่ย พาเขาเนี่ยขึ้นรถไปตามหากันเลยดีกว่ามา นี่ไป เราไปตามหาคนไทยกัน มาค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ ไปต่อ ไปหาคนไทยนะคะว่า จะมีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เราก็ขี่หาคนไทยนะคะทุกคน เพราะว่าจะมีแบบที่โรงเรียน เฮ้ย นี่ไง ลองถามเขาดู นี่ไงทุกคน ถามดู ถามดู มาถามก่อน อ๋อ ถามเขาไปเรียบร้อย สวัสดีค่ะ มาดูกันว่าเขาจะตอบเราไหม โอเค ทุกคน เขาจะตอบเราไหม ติ๊กตอก ติ๊กตอก ปรากฏว่า เฮ้ย เขาเป็นคนไทย เราเจอกี่คนแล้ว เจอสามคนแล้วนะคะ เดี๋ยว เจอสามคนแล้ว เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนึงนะ เราลองมาถามผู้หญิงคนนี้กัน ผู้หญิงคนนี้คือไม่ไปไหนเลย ช่วยเราถ่ายคลิป เรามาตอบเขากัน เราตอบเขาแล้วนะคะ เพราะว่าเขาถามเราว่า เราใช่ไหม เราก็ถามเขา แต่เขาแต่งตัวแบบน่ารักจริงๆนะคะ ทุกคน เราแบบเกลียดตาตัวเองมากเลยตอนนี้ อยากเอาตาตัวเองออก ตาเราเป็นแบบนี้นะ โอ้ ไอวี่ เออ ไอวี่ เขาชื่อไอวี่นะคะ โอเค ก็ตอบเขาไปเลยค่ะทุกคน โอเค โอเคนะคะทุกคน ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขาหายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอะทุกคน เขาบอกว่าเขาจะไปดูช่องของเรานะคะ โอ้ my god มาก นั้นเดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันเลยนะคะ ไปปิดคลิปกัน เอาล่ะค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทุกคนอย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย สรุปนะคะ วันนี้คือแบบหาได้แบบกี่คนนะ ทั้งหมดสามคนเองอะ แต่ว่าน่าจะมีเยอะกว่านี้แต่เราไม่ได้ดูนะ โอเค แค่นี้ก่อนนะคะทุกคน นั้นเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยมาติดตามกันต่อ EP 2 นะคะ บ๊ายบายค่ะ